วันนี้มาเปลี่ยนสายท่อน้ำทิ้งนะครับเครื่องซักผ้านะครับผมก่อนอื่นก็ไขน็อตนะครับทุกตัวนะครับ1 2นะครับ3เครื่องซักผ้าถ้าเป็นฝาคู่นะครับก็ด้านหลังนะครับก็จะมีฝา service ตัวนี้อยู่นะครับก็ไขออกได้เลยครับ ออกมาตรงๆแบบนี้ได้เลยนะครับขยับเข้ามาใกล้ๆนะครับจะเห็นตรงนี้นะครับอันนี้ก็คือเจ้าตัวท่อน้ำทิ้งนะครับก็จะลงตรงนี้นะครับอันนี้ก็ให้เราเปลี่ยนเป็นไขควงแบนนะครับ นี่ เราก็ จะเอา สายท่อน้ำทิ้งออกเลยนะครับอันนี้ก็น่าจะติดกาวมานะครับแน่นเลย นี่นะครับ ก็ใส่กาวออกให้ทั่วก่อนนะครับ หลังจากนั้นท่อก็ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ออกด้านล่างได้เลยนะครับผมอาจจะเอียงเครื่องซักผ้าไปนิดนึงก็ออกแบบนี้นะครับสายใหม่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆสนใจก็ดูที่ตะกร้าสีเหลืองด้านล่างได้เลยนะครับผมเราก็จะสอดเข้าจากทางด้านล่างนะครับเอียงเครื่องซักผ้านิดนึงนะครับ สอดเข้าจากรูด้านล่าง แล้วก็ ใส่เข้าไป ในรูได้เลยนะครับ ก็ดันเข้าไปได้เลยไม่ยากนะครับ หลังจากที่เราใส่สายท่อน้ำทิ้งเรียบร้อยนะครับแล้วก็แผ่นหลังนะครับ มาใส่ได้เลยนะครับ นี่ ตรงนี้ก็ไม่ยากแล้วนะครับแค่ดันเข้าไป แบบนี้ ถ้าชอบก็ฝากกดหัวใจกดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็สินค้าดูที่ตะกร้าสีเหลืองด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ